ค่อย
ไหนน้องทามจะกินอันไหนครับ น้องทามกินอันนี้ไหมครับ
ไม่กิน
งั้นน้องทามจะกินอันไหนครับ
งามจะกินอันเนี้ย
หุย มันอร่อยไหมครับ เอาอันไหนอีกครับ
นี่
อืม
น้องจะเอาสอง
แล้วน้องทำ สองอันเลยเหรอ
น้องจะเอาไอ้นี่น้องก็จะเอาไอ้นี่น้องก็จะเอาไอ้นี่
แล้วโทรสั่งยังครับ
เอาไม่ได้โทรศัพท์เขาไม่ได้เอามาเลยอะ แม่จะกินอันไหนดีเราไม่มีตังค์ เราไม่มีตังค์ให้เขาแต่เราไม่มีตังค์
เราทำยังไงดีล่ะครับ
เราไม่มีตังค์เราไม่เขาไม่ได้เอามา เราไม่ได้เขาไม่ได้เอามาน้องเอาอันนี้อันอย่างเดียว
เอาข้าวหน้าปลาไหลเหรอคะ
น้องเอาอันนี้อย่างเดียว น้องงำก็เอาข้าว น้องงำก็เอาข้าวนี่น้องงำก็เอาเนี่ยน้องงำก็เอานี้
โหแล้วน้องทำจะกินหมดเหรอครับ กินหมดไหม เดี๋ยวแม่สั่งให้ไหมคะ ให้แม่สั่งให้ไหม กินหมดแล้วเหรอ
มาลองกินอันนี้มันชิ้นมันหมดไหม
อ้ำโอ้โห
ลองกินมันหมด
น้องปามจ่ายตังค์ให้แม่ยังอ่ะ อืม อ้ามอร่อยจริง อ้ามอร่อยจริง